สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำน้ำมันเครื่องสำหรับรถจักรยานยนต์ Yamaha Automatic Yamaha มีรถออโตเมติกด้วยกันหลากหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น X-Max NMAX Aerox Fino GT และ Grand Filano ปัจจุบัน Yamaha มีน้ำมันเครื่องสำหรับรถเกียร์ธรรมดาและรถออโตเมติก แต่ยังไม่มีน้ำมันเครื่องสำหรับรถออโตเมติกระดับพรีเมียม นั่นก็คือ YAMALUBE AT Premium Plus น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% อยากรู้ใช่ไหมคะว่าน้ำมันเครื่อง YAMALUBE AT Premium Plus มีคุณสมบัติยังไงมาชมกันเลย
YAMALUBE AT Premium Plus น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% คิดค้นและพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญประเทศญี่ปุ่นสำหรับเครื่องยนต์เกียร์ออโตเมติกหัวฉีด มาตรฐาน JASO MB หรือเทียบเท่ามาตรฐาน API SN ค่าความหนืด 10W40 ผลิตจากโรงงานชั้นนำที่ได้รับมาตรฐานสากล และมีการตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอน YAMALUBE AT Premium Plus น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% ระดับพรีเมียม มาพร้อมคุณสมบัติที่โดดเด่นจากผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ในท้องตลาด เพิ่มสารเติมแต่งพิเศษเฉพาะเกียร์ออโตเมติก Friction Modifier ช่วยชั้นฟิล์มมีประสิทธิภาพหล่อลื่นชิ้นส่วนต่าง ๆ ได้ดีกว่า และลดแรงเสียดทาน เพิ่มการปกป้องเครื่องยนต์ที่มากกว่า ลดการเสียดสีของชิ้นส่วนต่าง ๆ ภายในเครื่องยนต์ทำให้อายุการใช้งานนานขึ้น เพิ่มกำลังอัด อัตราเร่งเร็วทันใจ ให้เครื่องยนต์เดินเรียบ ทำงานเต็มประสิทธิภาพ ประหยัดน้ำมันมากขึ้น เหมาะสำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกระดับพรีเมียม YAMALUBE AT Premium Plus น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% คุณภาพสูง จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จาก YAMALUBE ที่ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้รถจักรยานยนต์ และคงไว้ซึ่งความเป็นผู้นำด้านออโตเมติกได้อย่างแน่นอน ใช้ยามาฮ่าต้องน้ำมันเครื่องแท้ YAMALUBE
มาฟังเสียงรีวิวจากผู้ใช้จริงกันเลย
ใช้ YAMALUBE AT Premium น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% เพราะว่าเพิ่มประสิทธิภาพการหล่อลื่นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น และอัตราเร่งรวดเร็วทันใจ บิดตามใครก็ทัน
ตูนเลือกใช้ YAMALUBE AT Premium น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% เพราะว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอัตราเร่งรวดเร็วทันใจประหยัดน้ำมันมากขึ้นค่ะ
เลือกใช้ YAMALUBE AT Premium Plus น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% เพราะว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการหล่อลื่นแถมประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยค่ะ
ยามาลูปเป็นน้ำมันเครื่องแท้จากยามาฮ่าหาซื้อได้แล้วที่ศิริพงษ์ยานยนต์ทุกสาขานะคะ